Hi ยังพบกันอย่าง official แล้วนะคะ ก็คือวันนี้วันที่ 25 ซึ่งอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้ต้องไปตื่นไปทำงาน ก็ตอนนี้มันดึกแล้ว เที่ยงคืนกว่าแล้ว อาบน้ำสระผมเตรียมตัวนอน ก็คือวันนี้ไปหาไบเบิลก็คือไปการเปิดตัวแถลงข่าว JETLAG ซิทคอม รีบกดไปกด giveaway คือน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ น้องออนิวน่ารักเปล่า ดื้อเนาะ อันนี้แหละ แม่น้องออนิวซึ่งความจริงแล้วไม่ได้อยากเป็นแม่ ใครก็จะเป็นแม่ ใครเขาจะเป็นแม่พี่ภาสได้ ตอนเปิดตัวก็คือถ้าตอนขี่รถผ่านอะ กวนมากนะ น้องออนิวคือคุณกวนมากนะคะถ้านอนถ้านั่งถ้านอนเนี่ยคือแบบกินขาด แล้วก็คือแบบสู้ชีวิต เลิกงานเสร็จไปถึงประมาณ4 โมงกว่าๆนี่แหละ เพราะว่างานเริ่ม6 โมงครึ่งก็คือรอตั้งแต่4 4 5 6 1 ทุ่ม3-4 ชั่วโมง แต่ว่าไปอยู่หลังสื่อ คือมองไม่เห็นนะ คุณพี่ยืนบังกันแบบ เห็นแบบขาตั้งกล้อง แล้วก็ ขาตั้งกล้องแล้วก็ซูมเอาแบบ ลอดวางขาหรือลอดแบบช่วงเอวของตากล้อง คือแบบงานนี้สู้ชีวิตมากปกติอ่ะจะได้ขอบ แต่ว่าทำไมเขาไม่ให้ยืนชั้นสองก็ไม่รู้ ถ้ายืนชั้นสองมันก็มุมโอเค นี่ก็แบบ ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไร เห็นบรรยากาศเราเล็กๆน้อยๆไปถ่ายได้นิดหน่อย แล้วก็ ยืนผิดที่ หน่อยอ่ะคุณนา ก็คือแบบทุกคนเขาได้แบบชนหมัดกับทุกคนเลย น้องไม่ได้ น้องแยมไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ไป เราไม่ได้ยืนตรงรั้วที่แบบ รถตรงโลอะตรงไหนวะเขาเรียกว่าอะไรวะ พอสัมภาษณ์เสร็จเขาจะขึ้นมาเดินมาขึ้นรถกอล์ฟอะแล้วตรงนั้นเราไม่ได้ยืนเราไปยืนแบบแถวแบบ ยาวตรงมันตรงบันไดเลื่อนอะ ก็คือแบบไม่ได้อะไรเลย แล้วก็งอน งอนพี่บาส งอนได้ไหม ก็คือทุกคนได้ให้ทัดก็คือแบบป๊าบต่อหน้าแยมแล้วก็เว้นแยม แล้วก็ป๊าบไปอีกคนนึง ทุกคนไม่ใช่แค่พี่บาสคือทุกคนผ่านหน้าแยม ไม่ได้สักคน หน่อยอ่ะคุณน้าหน่อยอ่ะงอนงอนงอน แต่ไบเบิลคือแบบทุกคนได้งอนยังไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวบรรยากาศให้ดู หน่อย ต้องไปทำบุญที่ไหนหรอมันถึงจะได้moment โมใจกับเขาอะ โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวบรรยากาศให้ดูอาจจะมีเสียงอะไรเสียงงุ้งงิ้งกันเพราะว่าตอนไปถ่ายพี่บาสอะพี่บาสอยู่ตรงหน้าเห็นเขาคุยกันใช่ไหมนี่ไม่กล้าคุยนี่ก็ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดอีกคนนึงก็ยุนี่ก็ไม่เอาไม่พูด หรือว่าพี่บาสก็เลยงอนพี่บาสก็เลยไม่ให้ทัด โถ โอเคค่ะ มาบายแล้วกัน บ๊ายบายเดี๋ยวบรรยากาศให้ดู เล็กๆน้อยๆแต่ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่ามันมุมมันถ่ายไม่ได้มันก็ไม่ เฮ้ยเซ็งบ๊ายบาย
เมื่อกี้ก็พี่พาอยู่ต่อหน้ากันเร็วๆพี่พาหนึ่งสองสามพี่พา เดี๋ยวพี่พาเดินมา
นี่น่าจะทำได้ดีกว่ากูเนี่ย
มาคู่เลยมาคู่เลย
มันต้องกินเลย
ก็ลองให้เราดู
ทำให้กูเหนื่อย นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวนะ
แล้ว เอาโยเกิร์ตหวานไหม เอาโยเกิร์ตหวานไหม
หาอยู่ว่าอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เหรอข้างล่างเหรอ เอามีแมวด้วยเหรอ
ไม่แต่เขาอยู่สยาม มีอันนึงอยู่
อะไรนะครับ แม่กำลังหาอยู่ดีเลย อ๋อไม่เป็นลูกเขยแล้วก็มีเหรอ
เดี๋ยวคนเขียนคำถามอ่ะที่กระดาษที่บาสอ่านมาเนี่ยเขาจะมาเฉลย
ใช่ไหม
ใช่
อยากเจอหน้ามากเลยวันพยา
เจอแล้วเคยเจอแล้ว
เคยเจอแล้วเหรอ
ใช่ก็คนเดียวกับที่ให้ของขวัญไม่ยอมเปิดกล่องให้บาส
เอาเหรอคนนั้นเหรออ๋อโอเค ไปนะนะไปนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
เปิดก็ไม่มีหรอก ไม่เห็นหน้าเราเลย
มาใหม่นะ
ก็ได้เจอเรา นักแสดง
พวกเราก็
ใช่แล้วก็ฝากเก็บไว้ด้วยครับ
ลูก
ประมาณนั้นครับก็เจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ก็มากันครับยังมีเวลามาอยู่ ใช่ครับครับมากันเยอะๆนะจ๊ะ ไม่แล้ววันนี้ก็จะรู้พูดไปยังว่าจะรู้ character ของแต่ละคนประมาณไหน
ปิดจบนะครับ
อ๋อปิดจบใช่ไหม
จะมี
เหมือนกันมาก
ใช่ใช่
เหมือนกันหรือเปล่า
แล้วใครคน
ให้ลูกกูได้ กูไม่จำได้
ทำไปก่อนโอเคเอาทำให้น้องน้องอยากได้ ท่าอะไร
ท่าผู้ชายไหมผู้ชายไหม
ไม่
ทำไมต้องมาที่นี่ มึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรแป๊บหนึ่ง
ยังไงวะ คุณอ๋อมันถึงฝากถึงแฟนคลับที่ยังไม่ได้มาใช่ไหม
เรามาทำท่าน่ารักน่ารักสาว
โอ้ยไม่กล้าพูดหรอก เป็นใบอยู่ตอนนี้
เราไปมัดใจหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วมีเสียงเราเป็น
อะไรครับ ฝากน้องออนิวด้วย เขาฝากน้องออนิวด้วย ไม่รู้ยอม
ชั่นทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
ชอบสุด
ครับ
ไปไหนยังไม่คุยเลย
คือมันมีไฟแล้วแบบ
ไม่ให้ด้วย จำได้ไหม
พี่บาส
ครับผม
เครื่องสำอางอะไรอยู่ในวัสดุ
พูดดิไม่ว่าพี่กล้าพี่ก็พูดดิ
พี่นายจะเหลือไหม
มันคือกูอยู่ข้างหลังเขา กูอยู่ข้างหลังเขาไม่เห็น
น้องครับ
มันจะเห็นอะไรอย่าง อยู่นี่ พี่บาย ไปบ้านครับรอมาก ไปบ้าน เขาทำเธอดู ใครมา เอ้า
ของน้องคิวพีไหนได้ไหมคะ
นี่น้องคือเอียง
หรือจะเป็นขอเสียงแฟนๆของน้องไบเบิลนะ
ไบเบิล ว้าว
Love Energy นี้นะ
แต่เรายังมีอีกประมาณ2 ล้านคนสำหรับนักแสดง ได้เลยขอเสียงให้กับผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะขอเสียง support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะนินิวค่ะ และอีกหนึ่งสาวสุดเปรี้ยวของเรา พี่ให้มาต้นฝนหน่อยพี่ฝนคือพี่ฝนเก่งของเรานะคะเรียกว่า แห้ง คือเรียกได้ว่า เขาเรียกว่า
ไบเบิลอยู่ข้างหลังคนนึงอ่ะน่าจะอยู่ตรงกลาง
และในค่ำคืนนี้วันนี้ของเราเราสองคนนะคะสาวผมบาคาเล่และคือชม teaser ซิทคอมเรื่อง JETLAG กันได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พร้อมจะไปพบกับนักแสดงหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะโอเคถ้างั้นเราไปพบกันเลยดีกว่าแม่ ขอเชิญท่านพบกับนักแสดงนำของเราทุกคนด้วยค่ะขอเสียงปรบมือและกรี๊ดดังโด่งดังให้หน่อยค่ะ
มากันแล้วนะคะเดินทางกันมาแล้วจากด้านนู้นเลย
ใช่ค่ะจริงๆก็คือจะตั้งแต่ ฝั่งนนทบุรีเลยก็ว่าได้
เป็นขบวนพาเหรด
ค่ะแต่ว่าเอาตรงนี้พอ ได้ค่ะ
นี่ไง เบิ้ลอยู่นี่
ค่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เชิญเลยค่ะ นำโดยนะคะปันปันสุทัตตารับบทเป็นติกี
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ความสามารถของเรานะคะพี่ป๊อกปิยธิดารับบทเป็นเจ๊พรขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ ขอเชิญคุณหญิงขึ้นมา อย่าแซวคุณแม่
เออ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นสาว healthy โอเค
สวัสดีครับผมไบเบิ้ลวิชญ์ภาสรับบทเป็น All New หรือว่า จะเป็นคนจะพูดว่า
ไม่เคยสู้ชีวิตเท่างานนี้มาก่อน
All New ครับผมอันนี้ก็ได้ รับบทเป็นลูกเรือครับผม ก็ ประวัติของผมนิดนึงนะครับ ก็จบ 4.0 จาก MIT มา แล้วก็
ว้าว
ไปเรียนที่ Cambridge ต่อครับผมก็พูดได้ 3 ภาษาครับผมก็ C C++ Python แค่นี้ครับผม
ค่ะ นะคะนี่คือออนิวนะคะและคนสุดท้ายของเราค่ะ
รับบทเป็นพี่ชายครับ
มีน้องชายไหมคะ
อยากมีเหมือนกันครับเอ้ยมีแต่ไม่มาเกิดแล้วน้องชาย
อ่ะในเรื่อง
ของจริงก็มีครับ
เปิ้ลยังไม่เคยสู้ชีวิตเท่างานนี้เลย
หล่อนิดนึง คุณชายดูหล่อดูแบบว่าน่าจะแบบว่าสาวๆน่าจะเยอะนะคะและยิ่งเป็นสจวตด้วยเนี่ยในเรื่องถ้าสมมติว่าเราแบบกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเครื่องแล้วเราดันไปเจอกับ สาวหรือว่ากิ๊กของเราสองคน
แค่สองตัวเท่านั้นค่ะ คุณจะให้เสื้อชูชีพกับใครกับทั้ง6ท่านนี้ค่ะ
เอสเปรสโซ่คาโกโน น่ารักมากๆเป็น feel แบบ
อย่าบอกใครตอนนี้รู้กันทั้งกอง ทั้งวงการค่ะ
ว้าย
ถ้าบอกน้องเจ้าฝนนะคะ อาจจะไม่รอดค่ะ
แรงต้องรอติดตามว่าเจฟพรจะเป็น character ในเรื่องเป็นยังไงคะพี่ป๊อป
ก็พี่โอ๊คเป็นเจ้าของสายการบินค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่เมื่อกี้ถามคำถามเพื่อคัดเลือกใช่ไหมคะ พี่ไม่ได้มาถูกคัดเลือกนะคะ
แต่
พี่เป็นคนคัดเลือกค่ะ
ว้าว เขาเรียกว่าเกณฑ์การคัดเลือกหลากหลายมากๆเลยที่ได้มาหรือเปล่าตรงนี้ ท่านผ่านไหมคะถ้าเป็น
จริงๆแถวหน้านี่ไม่ผ่านนะคะ
อ้าว
ผู้หญิง ทั้งแถวเลยเหรอคะ เป็นผู้หญิงไม่ผ่านค่ะ แถวหลังผ่าน ว้า
ว้าว
ว เจ๊ผมยาวไม่ผ่าน แถวหลังผ่าน
เจ๊พร
สไปผ่านไหมเนี่ย
หนูผ่านไหมถ้าหนูไปสมัครเป็นแอร์
ลองรวบผมดูหน่อยค่ะ
อีเอิร์กหนึ่งแล้วก็ลูกค้าอีกหนึ่ง
คือมองคร่าวๆอย่างนี้พอทราบไหมคะว่าใครเป็นตัวร้ายใครเป็นตัว
ไฟละ
นางเอก
สี่เหรอทั้งขาทั้งลำนะ แล้วไปไกลๆโดนมือ น่ารักคำถามเดียวกันนะกันถ้าเราเจอผู้โดยสารสวยๆขนาดนี้ ต้องแบบเจอการคุกคามหรือการแบบมาลวนลามมาอย่างเงี้ยผู้โดยสารเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเราทำไงคะ
ลงมาเขากลับสิคะ
วายแรงมาก
อะไรคะ
ลวนลามกลับ
กลับเลยเขามองเราก็มองกลับจับปุ๊บเราจับกลับเลยแล้วเขาก็กลับไปนั่งทันที
ว้ายแต่แล้วแรงมาก
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครเป็นนางเอกดูจากการตอบคำถามแล้ว
สมมุติว่าเราเจอผู้โดยสารที่ค่อนข้างจะ fierce ค่อนข้างจะวีนแล้วนะคะทางฝั่งของชบา
ว้า
ว้าว
ว
เหรอ
เสียงก็ดีมากเลยนะ
감사합니다
อ่ะคำถามสุดท้ายให้น้องชบาอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าผู้โดยสารขออาหารไม่หยุดเลยบน flight เราจะมีวิธีการแจ้งเพื่อทราบอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าเกิดเป็น flight ยาวนานเนี่ยต้องแจ้งผู้โดยสาร
ว่า
ฉันรับทานหมดแล้ว เพราะว่าแอร์มีพละกำลังที่จะดูแลผู้โดย
สบาย
อย่าบอกนะ ว่าพระเอกในเรื่องคือสกาย มีหรือไม่มีต้องรอดูกันเนาะโอเควันนี้เราสัมภาษณ์นักแสดงพอหอมปากหอมคอกันแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาเรียกว่าทีมงาน
ผู้อยู่เบื้องหลังกันบ้าง
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญขอเก้าอี้ขึ้นมาด้านบน
ได้ค่ะซิทคอมแล้วชอบไหมแม่รู้สึกไงบ้าง
คือถ่ายไปประมาณ3บ้างดีกว่า พี่ชอค่ะ เวรกรรมหรือว่าเป็นในส่วนไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรพรหมลิขิตดีกว่า
ว่าทุกคนเป็นน้องใหม่มาด้วย
ฟังนะนี่คือตื่นเต้นสุดคือใครรู้ป่ะพี่ป๊อก ไม่คิดว่านางจะรับนี่คือครั้งแรกของพี่ป๊อกว่าให้พี่ป๊อกพูดหน่อย
ว้ายพี่ปอ
พอดี
ครั้งแรก
พี่ร้อนเงิน อ๋อ
ว้ายครั้งแรกที่เราซิทคอม
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่เคยเล่นซิทคอมไม่ได้ไหมคะ
ว้าย
ไม่กูไม่เป็นเมียน้อยมึงเป็นของเล่นไฮโซไม่ใช่หรอว้า
ขอน้องสกายแล้วกันอ่ะพูดด้วยกัน
เธอให้กลิ้งไปต่อหน้าต่อตาคนมากๆแล้วก็จะจิกหัวขึ้นมาประจานต่อหน้าได้เวลาหรือยังคะ
แก่ๆแบบเนี้ย กูตกคว่ำมาหลายคนละ
อัปรมา โอ้ยโลดอ่ะ
ไม่ต้องไหว้แล้วถ้าขนาดนั้น
เออ ด่าพี่หยาบๆคายๆก็ได้ค่ะถ้าเผื่อจะพูดคำนั้นกับ เป็นการแสดงเป็นการแสดง
การแสดง
ไม่ก็ดีใจหนูทันมุกไหมลูก
ไม่ทัน ไม่ทันจริงครับไม่ทันตอนแรกไม่ทันเลย
อันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องเลย
ใช่ครับผม
โอ้เราต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด หนูแบบทันเขาไหมหรือว่ารู้สึกกลัวหรือเกรงอะไรไหมคะลูก
ตอนแรกก็มีบ้างครับ ตอนหลังๆหนักกว่าเดิม
ว่า คือหนักกว่าเดิมไม่ได้ดีขึ้น
แต่ว่าก็ดีขึ้นแหละ
พี่ๆเขามีการสอนอะไรไหมแบบว่า
สมาธิตอนไหน
นี่ไง
ตลอดเวลา
อ๋อ
แล้วพอยิ่งต้องมาร่วมงานกับสาวสวยอย่างเอิร์ก
ใครอยากให้อาโปมา
หรือจะเป็นเจด ได้ไหม อยากเห็นไหมคะ
ไม่รู้ งั้นอย่างนี้วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ทีมผู้บริหารมาด้วยลูกค้ามาด้วยก็อยากได้ใครก็ไปช่วยกันกระหน่ำคอมเมนต์
เราเริ่มมีความสุขได้เริ่ม enjoy เครื่องดื่มเนี่ย แล้วก็สักพักตอนกลางคืนเดี๋ยว2คิวแรกเนี่ยผมไปผมยังไม่มีเครื่องดื่มด้วยแต่ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยเดี๋ยวคิวต่อไปผมชวนพี่ป๊อกเข้าด้วยจริง
สำหรับไมค์ที่ไม่ติดนะคะ
ฮะ
สนุกค่ะบรรยากาศเราสนุกดี
สนุกสนุกสนุกมากสนุกมากจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เห็นกันทุกคนเพราะว่ามีคนที่มารับเชิญเยอะ มีคนที่มารับเชิญเยอะมาก เยอะมากๆอยากให้ดูในเรื่องครับ
ไบเบิลล่ะคะในเรื่อง มีใหม่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะความสนุกความวุ่นวายในกอง Jetlag ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่ามันก็ ราบรื่นดีครับผม ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมาก
happy ไหมคะ
happy ครับผม
แล้วต้องมาร่วมงานกับคนตลกอย่างเงี้ยเรา รู้สึก ยังไงบ้างรู้สึกขำเกินไหมหรือว่า
ปิดสมอง ปิดสมองเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ทันเขาอยู่แล้ว
ไม่ทันอยู่แล้ว
ก็คล้อยตามไป
ก็รับหมดนะผมก็เขาเล่นอะไรผมก็
ยิ้มรับมุกไป
ครับผม
เป็นยังไง
น้องไมค์กับน้องไบเบิลเล่นซีรีส์ทั้งสองคนใครก็ได้
แตกต่างเยอะมากเลยครับผมเพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าเราต้อง
ค่ะ
improv เยอะแล้วก็เราต้องเตรียมที่จะรับทุกอย่าง ครับผม
ที่แบบเขาเรียกว่ามันอาจจะแบบวิธีการเล่นก็ไม่
ใช่ไหม
แต่ละทีก็มีอะไรใหม่ๆบทใหม่ๆเข้ามาใครจะพูดใครนอกบทเยอะสุด
ใช่ครับผม
ในเรื่อง
น่าจะผมเนี่ยแหละ
อ้าว เป็นเราเองคุณออนิว
เป็นเราเองใช่ครับผมเป็น character ของออนิวอยู่แล้วใช่
อ๋อก็แบบจะพูดความนี้ พี่ไมค์คุณชาย
ครับ
ในเรื่องมันต้องเป็นความ comedy อย่างเงี้ยคุณถนัดหรอเรื่องตลกอะไรอย่างเฮฮา
อ้าวนี่ไงยังไม่พูดขำแล้วเนี่ย มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นี่อยากจ้างไปนั่ง spoil ขำเลยนะ
ก็จริงๆขนาดไหมไม่รู้แต่ว่าในเรื่องนี้ได้ทำอะไรที่แบบว่าไม่คิดว่าจะได้ทำเยอะ
ว้าว
แล้วก็ ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของ ความมืดในชีวิตของตัวเองได้เอามาใช้บ้าง
เฮ้ย อะไรนะ
เพราะว่าผู้กำกับเขาบังคับมาเฮ้ยไมค์กูอยากได้อย่างนี้ว่ะกูอยากให้มันแบบเราก็โอเค
ความตลกเหรอหรือไม่ใช่
ความตลกครับนั่น
ความตลกน่า เห็นกันอยู่แล้ว
ใช่แต่เราจะเห็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยในสมมติผมเคยเล่น KinnPorsche หรือว่าเรื่องอื่นมาเนี่ย ภาพนั้นมันแทบจะแบบลืมไปเลยสำหรับผมนะ การเล่นเป็นพี่ชายอีกครั้งหนึ่งครับ
ว้าวอ่ะเดี๋ยวให้มายไหนๆก็ฝากถึงซิทคอมเรื่องนี้หน่อย
ครับ ก็ ฝาก Jetlag ด้วยนะครับ วันที่ 7 พฤษภาคมใช่ไหม ก็ ผมขายไม่ค่อยเก่งแต่ผมมั่นใจแน่ๆว่าเรื่องนี้แม่งโคตรสนุกเลยมีความสุขแน่นอนเพราะว่า
จริงสนุกมาก
ใช้คำนี้เพราะว่าเฮ้ยตอนถ่ายเรายัง enjoy ขนาดนี้เราเห็นแบบตอนเราขี้เกียจไม่นั่งดูมอนิเตอร์แล้วเราแบบ สมาธิกูหลุดเลยเพราะว่า ไปขัดบทคนอื่นทั้งหลายแหละ สนุกแน่นอนสนุกแน่นอน Jetlag ครับ
นี่
อ่ะแล้วก็ขอตัวแทนค่ะนะคะเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นพี่ๆก็ได้ฝากซิทคอมเรื่องนี้สักหน่อย
ให้ทางไบเบิ้ลฝากนิดนึง
อ่ะได้เลยเชิญค่ะ
ครับ
ให้ฝากถึงซิทคอมเรื่องนี้หน่อยค่ะให้แฟนได้มาดูกัน
อ๋อครับผม ก็อย่างที่พี่มายพูดนะผมมันเป็น เรื่องราวที่สนุกมากครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคน มาดูเพราะว่า
ครับมันสนุก ใช่
ไม่ตอบนะก็ขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน Guys, it's on the 7th next month, so next month ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม Don't forget to check it out, guys. We worked really hard and it was really fun on set, so I hope you guys all enjoy it. Don't forget to check it out next month.
7 พฤษภาคม
มาและนี่คือออนี
แต่จะขำมากเพราะทุกคนตลกมากแล้วพอเล่นปุ๊บเราก็มองหน้ากันมองตากัน แล้วเราก็สนุกขำตลอดเวลา แต่ถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็รับรองเลยว่าสนุกไม่พลาดแบบไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนดูกันนะคะ
และนี่คือซิงกี้นะคะปันปัน ถึงเครื่องบินลำเก่าแต่คนขับเราใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเชิญค่ะ
มากมายอาจจะเป็น ยุคเก่าอย่างที่พี่ป๊อกบอกแต่ว่ามั่นใจว่าเป็นแบบใหม่แน่นอนที่พวกเราทำถึงพวกเราทำดีแล้วก็ พวกเรายังสนุกกัน
ก็ ฝาก Jetlag ไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานแรกของผมด้วย แล้วก็ ฝากน้องกีกี้คนนี้ด้วยนะครับ
น้องกีกี้ ขอเสียงปรบมือให้สำหรับซิทคอมเรื่องนี้นะคะ Jetlag ของเรานะจากทุกคนจะได้ชมกันในวันที่7 #Jetlag ของเราไปด้วยนะคะ วันนี้ดันแล้วเดี๋ยววัน EP แรกก็ดันไปอีกนะคะ โอเค
คืออยากจะใบ้แค่ว่านี่คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทีมนักแสดงเท่านั้น อาจจะได้พบเจออีกหลากหลายท่าน
แน่นอนคือจะบอกว่าโดยส่วนตัว
ขอบคุณพี่หมูนะคะ
คุณพี่หมูค่ะและลำดับต่อไปจะเป็นขอเรียนเชิญคุณอาค่ะวันนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ 22นาฬิกา30 นาทีทาง True Vision Now และช่องวัน 31ค่ะขอเสียงปรบ มือให้นักแสดงของเรากับ Jetlag หน่อยค่ะ เย้
ขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่มาอยู่ร่วม moment วันนี้ด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
Hi บาย
ได้ไหม สวยเนาะ พี่จอบ อุ้ยพี่บาสเดิน หนูหาพี่บาสดีกว่า อุ้ยหนูไม่ได้อ่ะพี่บาส อุ้ยหนูอยากชนกับพี่ผาแบบ พี่บาสพี่บาสไหวทันได้ไหมอ่ะ โอ้ยพี่บาสหนูขอด้วยหนูไหวทันได้ไหม ดีดีเออ เอาไม่มีฝั่ง ขอหนึ่งบทเพลง เอา โอ้ เอาสิเอาสิ หนูอยากได้บ้างอ่ะหนูอยากได้บ้างอ่ะ อุ้ยน่ารัก
ขออีกรูปได้ไหม
ขอท่านี้ได้ไหมขอท่านี้โอ้ย น่ารักเชียร์
อุ้ยไม่บอกให้บุมแมลงเอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม โอเค
ไม่ได้หรอเอาสิ
ขอหัวใจได้ป่ะ
บอกสิ
ขอหัวใจได้ไหมคะ
ขอใจได้ไหม เอ้ย จบ อ่ะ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  เออเออ
แมมขอหัวใจเร็ว
เนี่ย ผู้บริหาร พี่จูนแวะตรงนี้หน่อย
เซลฟี่หน่อย
เซฟฟี่หนูหน่อย กัน ยาวไว้เลยหนูอะเดี๋ยวหนูลืม
แล้วเราไปตัดเอาเอง
เออเดี๋ยวไปตัดเอาเดี๋ยวหนูลืม พ่อ
อันนี้ได้เห็นเต็มๆเบิ้ลยืนถูกปะ
เออนี่เออใช่เบิ้ลยืน โอ้พี่ใหม่ พี่พาดเอ้าพี่พาดอย่าหันสิ พี่พา บายบายพี่พาดพี่ใหม่ บายบาย
Yeah. Flex up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.